สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ ก็มาพบกันเช่นเดิมครับกับสรุปสามฮานอยนะครับ วันนี้วันที่ สามสิบ วันอังคารสิงหาคม เมื่อวานนี้เรา สูตรเด่นล่างเราหลุดครับ เราเอาสูตรใหม่มาวันนี้ครับ สามสิบ สิงหาคมนะครับ ได้เป็นคำนวณได้เลขเจ็ดเลขศูนย์เลขหนึ่งครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง อันนี้คือสูตรคำนวณมือครับ เด่นบนนี่เป็นพระเอกเลย คำนวณเรียบร้อย ลงคลิปไปเรียบร้อยนะครับ หมายถูกมาแปดงวดเจ็ดงวดติดต่อกันวันนี้วันที่แปดนะครับแปดดาวแล้วนะครับสูตรนี้เมื่อวานนี้เลขห้าก็เข้ามาในตำแหน่งหน่วยล่างนะครับศูนย์กับสี่กลายเป็นเลขดับไปนะครับวันนี้คำนวณในเลขศูนย์ สี่ ห้าชุดเดิมครับ ศูนย์ สี่ ห้านะครับเด่นบนสามสิบสิงหาคม อันนี้คือใครชอบสูตรคำนวณมือก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้คือหน้าจอ ที่อาจารย์คำนวณนะครับเมื่อกี้สูตรเด่นล่างเด่นล่างนี่เราใช้หลักสิบหน่วยล่างบวกหนึ่ง สาม หนึ่งนะครับ นี่เด่นสิบหน่วยล่างนะครับ อันนี้คือหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่อาจารย์ใช้คำนวณนะครับ ใช้ในแต่ละวันถ้าเกิดเด่นทุกหลักเนี่ยอาจารย์ก็จะเลื่อนเปลี่ยนตรงนี้มานะครับ เป็นเด่นทุกหลักก็คือสามตัวบนเลยนะครับ ใช้สูตรทั้งหมดหก ตัวอย่างเงี้ยนะครับปั๊บเข้ามานี่ เอาสักร้อยสูตรนะครับ เรียบร้อยครับค้นหาสถิติ มันก็จะขึ้นมาให้ครับเสร็จสิ้นการค้นหาเรียบร้อยครับ เราก็จะได้สูตรมาทั้งหมดแล้วครับนี่ครับ เมื่อกี้เป็นการให้เห็นตัวโปรแกรมที่อาจารย์นำมาคำนวณนะครับ แต่ก็คือถ้าคำนวณมือก็แยกเป็นแต่ละสูตรแต่ถ้าเกิด เป็นแผ่นสรุปนะครับเราก็ ไม่แยกครับเราก็ทบชนกันเลยนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็มาสรุปใส่แผ่นเขียวนี่ให้นะครับเท่านั้นเองครับ ที่แผ่นเขียวนี่มายังไงที่แผ่นสีฟ้านี่มายังไงนะครับ ก็มาจากตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่อาจารย์ให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ ผลการสรุปครับแยกเป็นเด่นทุกหลักก็คือเด่นบนของฮานอยพิเศษโดยใช้สถิติของฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ได้เลขเก้าแปดหนึ่งครับ อ๋อเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างเหรอ เมื่อวานไปดูครับเมื่อวานพิเศษล่างเรา ตัวเด่นเราไม่เข้าแต่เราก็เข้ามาในตัวบินกระทบชนร้อยสูตรหกตัวเนี่ยนะครับแปดศูนย์สำหรับล่างนะครับเราแยกล่างบน บนเราหลุดครับล่างเราเข้ามาแต่ก็ไม่สวยเท่าไหร่นักนะครับ ธรรมดาล่างเลขศูนย์เข้ามาครับเลขวิ่งนะครับศูนย์ออกสองศูนย์เมื่อวานนี้ศูนย์ออกสองศูนย์นะครับ วี พี นะครับเลขสามก็เข้ามาเลขวิ่งนะครับเข้าล่างนะครับสามสอง แล้วก็ โฟร์ ดี สวยหน่อยครับเจ็ดกับศูนย์เข้าไหมครับเข้าครับ เจ็ดศูนย์สี่นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเจ็ดเข้าสิบบนศูนย์เข้าสิบล่างนะครับศูนย์สี่เข้าเฉาะสองตัวล่างเรียบร้อยครับสำหรับ โฟร์ ดี นะครับอันนี้ก็คือ เอามีแต่ของ ไทยนี้ทำเรียบร้อยแล้วครับ เอาครับพิเศษบนวันนี้ครับแปดเก้าแปดหนึ่งครับ เก้าแปดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งนั่นคือพิเศษบน มาชมพิเศษล่างครับ สี่แปดครับสี่แปดเจ็ด สี่แปด สี่เจ็ด แปดเจ็ดครับพิเศษล่าง ธรรมดาบนครับ หนึ่งเจ็ดแปดครับ ล่างครับสี่หนึ่ง บี พี ครับ แปดเจ็ดครับแปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดเจ็ดหนึ่ง โฟร์ ดี ครับหนึ่งแปดสาม เรียบร้อยครับสำหรับฮานอย สรุปรวมวันนี้นะครับ สำหรับอยากชมคำนวณมือก็มีคลิปหนึ่งนะครับเราลงไปแล้วนะครับอีกคลิปหนึ่งจะเป็นคำนวณมือให้เห็น ตอนนี้เอาแค่ผลการสรุปของคอมพิวเตอร์มาแต่ละวันเฉยๆนะครับ งั้นวันนี้จะฟันเลขหนึ่งครับลองสี่แปด หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สี่แปดครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ